ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่อาณาจักร P-TECH บิ้วอินชลบุรี หากใครสนใจนะครับ ติดต่อ contact ด้านล่างนี้เลยครับนะครับ แล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูการลงวัสดุนั่นก็คือเป็นวัสดุหลักเลยก็คือ ไม้ HMR นะครับ ซึ่งจะบอกว่าโปรเจกต์ Built-in ทาง P-TECH ของเรานะครับ มีหลากหลายคอลเลกชันมาก ๆ จากที่ดูจำนวนวัสดุที่เราลงไม่ต้องพูดถึงว่าดีและมีคุณภาพมาก ๆ นะครับ ซึ่งเรามีโรงงานผลิตเองนะครับ แล้วเครื่องมือที่เราใช้นะครับก็ทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์สุด ๆ ในพศนี้ครับผม ส่วนใครที่กำลังมองหาทีม Built-in หรือว่าบริษัท Built-in นะครับที่ใช้วัสดุนะครับคุณภาพ แล้วก็มีเครื่องมือที่พร้อม การใส่ใจงาน หน้างาน เป๊ะ 100%แน่นอน ควบคุมหน้างานโดยนะครับ ทีมหัวหน้าช่างหรือคุณปองพลของเราโดยตรงนะครับ ใครที่กำลังมองหาบอกเลยนะครับว่ารีบๆเลยนะครับ เพราะตอนนี้ทางบริษัทของเรานะครับมีโปรโมชั่นมากมายนะครับที่รอคุณอยู่ หรือว่าทักแชทเพจโทรตาม contact ด้านล่าง 0817013633 นะครับ หรือสแกน QR Code ด้านล่างนะครับ เราจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับ คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาคุณอยู่ และนอกจากนี้เรายังมีทีมวัดหน้างานนะครับ ที่จะคอยวัดหน้างานของคุณเพื่อที่จะกลับมาทำแบบ แล้วก็ผลงานก็จะได้ออกมาตรงใจคุณลูกค้ามากที่สุดครับ แอบกระซิบนิดนึงนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ มีงบมากหรืองบน้อยนะครับ สามารถบอก budget กับทีมงานของเราได้เลย เราสามารถทำให้คุณได้ครับ P-TECH บิ้วอินชลบุรี ครบจบทุกบิ้ว